เม็ดสองสีอ่ะ
พนักงานในร้านทุกคนก็มีความรู้สึกเดียวเลยคือไม่อยากให้ปิดเพราะว่า
โอ้ยเหี้ย เปิดคลิปก่อน
มากครับแล้วเรา
ก็สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านอยู่กับผมพีท วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ใน Minecraft ฟ้า Minecraft เวอะไรวะ
เขาก็บอกว่า ต้อง
ใน Roblox นะครับวันนี้เราก็ จะมาเล่น เจ้าเก่าราเดิมนะครับของ เอ่อ map เบนเทนของเรานะครับ ซึ่ง อี พี นี้เอ้ยสัตว์ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมาทำอะไรดีโอเค โอเคอันนี้เบนเทนนะอันนี้ผมเพิ่งเข้าเกมมามันยังไม่โหลดครบนะทุกคนถ้ามันโหลดครบแล้วมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะจ๋า จ๋า จ๋า ป้าก็มันจะโหลดเสร็จแล้วเนี่ย โอเคสเก็ตบอร์ดเบนเทนทุกคนอาจจะยังไม่เห็นนะเพราะนี้มันเพิ่งโหลดเวนอะไรวะเนี่ย ผมเพิ่งผมพัฒนาคลิปมั่งแล้วอ่ะผมจะลองพัฒนาคลิปมั่ง นะครับทุกคน
เรือเนี่ยยี่สิบเรือมาล่อง
ผมจะเปลี่ยนร่างเป็นเพื่อนเบนเทนยี่สิบสามนะครับ ตัวอะไรเดีย นี่ครับ
ไอ้หนูไหนหมอ หาลูกกลมเกี้ยไม่พอเอ๊ะ
อืมอันไหนเนาะ โอเคแต่ตัวนี้ก็เป็นพวกของเบนได้นะครับ ว้า What What is this Echo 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 ไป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 เฮโซไป
ฮะ
ไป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 เออ ไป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  ไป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  งอ ใครมันต่อยกันอยู่ข้างหลังกูวะ ผมก็อยากทำเป็นซีรีส์เบนเทนเหมือนกันนะฮะทุกคน ซีรีส์เบนเทนเนี่ยใน Minecraft ยังไม่แน่ใจว่าผมจะทำมันยังไง อะไรเกวิน เกียร่างแม่งกินแม่เธอ โอ๊ยอ้า ก็ตัวโดนเอง เออเจ้าตัวโดนเองเนี่ย ซึ่งถ้าทุกคนรู้นะว่าผมมี map เอ้ยมี add-on แมน มี add-on เบนเทนอยู่แล้วนะครับทุกคนผมก็จะทำเป็นซีรีส์เบนเทนได้นะครับแต่ในเร็วๆนี้ทุกคนก็สามารถรอติดตามกันได้นะว่าผมจะทำซีรีส์เบนเทนยังไงนะครับจะเอาออมมิทิกแบบไหนแต่ผมว่าผมจะเอา จะเอาแบบเหมือนเบนเทนดีกว่าไหม แบบ เอาแบบเอออันเล็กไปตอนโตอ่ะ ทุกคนว่าไงครับ ซึ่งผมก็อยากลองทำอะค่ะ คือผมยังไม่เคยทำซีรีส์เหี้ยอะไรเลย มีเรื่องเหี้ยอะไรมั่งอะยังไม่เคยเลย ถ้าแต่เอาในท่านนี่กระโปรงที่หายเลยกูเนี่ยเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ กูไม่ได้ว่าอะไรก่อนนะกูว่าตัวเองอะ เล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่เจ๋งเลย ไม่สมกับ Attack on Attack on Titan เลยทุกคน ซึ่งผมเล่นมันแบบมันไม่ค่อยเจ๋งเลยอะเออ ไม่แน่นะซีรีส์เบนเทนผมจะ เอาตอนเด็กมาเป็นตอนโตกันต่อนะครับผม โอเคทุกคนก็สามารถรอติดตามกันได้นะครับก็ จะมีช่องหนึ่งเหมือนกันครับที่จะทำซีรีส์เบนเทนเหมือนกันนะครับก็คือช่องด็อกเตอร์กับ <laughs> ช่องด็อกที่โอ้ช่องด็อก ช่องด็อก อะไรวะช่องด็อกเก็ต ช่องด็อกเตอร์ดอยเกมเมอร์นะครับสามารถไปดูช่องเขาได้ เห็นเขาบอกว่าจะทำซีรีส์เนี่ยแหละเออก็เห็นอยากรู้ อยากรู้ว่าพี่เขาทำไงนะผมก็จะทำเหมือนกันเนี่ยแหละเพราะผมก็มี add-on เบนเทนแล้วนะ เห็นปะเมื่อแน่ก็มาทำใน Roblox ก็ได้แต่ใน Roblox เนี่ยเราต้องมีเพื่อนนะทุกคน ถึงจะทำซีรีส์ได้ไอเวน เพื่อนบอกไปเพื่อนไม่อย่างชั่วเลยนะผู้ชม ปาปาราปาปาราปาปาปา อืม เบนเทนล่างนี้ แต่ จะว่าไปเบนเทนล่างนี้ผมเคยเล่นอยู่ตัวหนึ่งนะไม่เคย อืม Why What the fuck the proof ไป ไปดิฝาตายเหรือโดนฆ่า มันก็มีแบบตัวนี้แหละที่มันโกงอยู่ตัวหนึ่งนะ ชื่อ เนี่ยไอตัวเล็กเนี่ย ที่มันบอกที่มันเคยออกมาจากเบนเทนแล้วมันบอกว่าซ้ำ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 อะไรอะ เออ แต่ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่หรอก <laughs> ตัวนี้ผมก็ชอบนะ มันก็เก่งเหมือนกันนะนี่ตัวนี้ผมชอบเล่นมากสามารถบินได้ด้วยแงน คือมันโหดตรงที่มันสามารถดาบมันเนี่ยสามารถหยุดเวลาได้นะเอ้ยหยุดคนได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เฮ้ยเอ้ย อะไรอะ อะไรอะ หืม หืม ตายตายหืมหืมหืม
เห็นก็ไม่เห็นกล้วย
หืม เอาเอาเบนอาบิโด อาบิโดมึงหักหลังหืมเมื่อกี้มึงทำอะไรกูมึงจำไหม หืมหืมกูจะเป็นซีรีส์มึงแล้วไม่นานไม่นานกูจะเป็นกูจะเป็นกูจะเปิดซีรีส์มึงแล้วมึงเอาอะไรมึงจะมาหักหลังกูได้ยังไง หืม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  หืมหืมหืม
นั่งใกล้ๆเล็กๆเน่า
บินแม่งหืมหืมกูจะเป็นซีรีส์มึงแล้วนะ
ผมต้องมาเห็น
จะเป็นซีรีส์มึงเนี่ย จะทำซีรีส์มึงเนี่ยมึงมาหักหลังเหรออาบิโดหืมหืมหืมกูเป็นเบนนะหืม
มีอะไรยังน่ารำคาญ
อืมใคร วน กูนะฮะฮะ ซ้ำนี่ทิมทิมฮะฮะฮะอะไรอะไร อะไรอะไร อะไร อะไรฮะอะไร อะไรไปนอนในโรงศพไปไปไปโธ่เอาหนีเลยนั่น สู้ไม่ได้ก็ยังจะสู้อ่ะทุกคนโอ๊ย แฮม มาดิรอตรงเนี้ย อะฮะ เฮ้ย เลือดมันเพิ่มว่ะเลือดมันเพิ่ม เอ้ยไปไหนวะ ตายไปดิฮึฮึฮึ เออเนี่ยมันนอนในโลงศพไป โอ้ยโอ้ยมัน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 โอ้โอ้โอ้ เป็นเชี่ย วับฟัก ไม่ได้แดกรัก โอ๊ยโอ๊ย บักป๊อบ เดี๋ยวแหมนไม่เหม็นไม่เหม็น ไม่ได้แดกรัก กูกูกูตัดป่าไม่ไปกูทำเองแน่ โอ้ยจะตายห่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้ย อะไรกันครับเนี่ย อะไรของมึงไอ้สัตว์ เนี่ยทุกคนเนี่ยผมจะเป็นเบนเทนตอนเด็กก่อนนะเนี่ยประมาณเนี้ย แต่ skin น่าจะไม่เหมือนนะ อืมก็จะเป็น skin ผมนั่นแหละเออโอ้โห กลัวมาผิดอันไป เอ้ยเอ้ยกู warp แม่ง
ไม่เกี่ยวกับยาติดมันก็ไม่ยาวเท่าไหร่
เออ เออปัดปัดดีครับ
กล้วยมันไม่ได้สระตั้งแต่ครึ่งเดือน
เว้ย
ยาเท่าไหร่ ยาก็ไม่รู้ยากูไปสระเหนียวติดด้วย
โอ้โห
โอ้ยฮะ โอ้ย โอ้ย เอ๊ะ ไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยรู้ว่าหายพัน
วีทอทอทอ อะไรของมันนะ
เหี้ย
โอ้
ผมว่า
บัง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  บังบังบัง บังบัง โอ้ กิจกลุ่มกลุ่มจะกินได้แล้ว นี่ทุกคน โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าไปกันสวัสดีครับผม
พอสาทีไม่ขาด